เขียนใส่หน้าผากให้เขียนอ่า
จะล้วงไหม
จะได้เนาะสิ
เอา
ของบอนพันดูของบอน
ให้เงิน
นี่เอาไปเลิงเต้าบ่เหลา
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มาเจอตัด
ครับ
ทลาบตาก็ทำเอา
ครับ
แต่ก็แต่ก็เปิดปะแล้วอย่าพึ่ง
เปิดตั้งข้างบนเลยลงข้างบนเลยเออ
จำบัน
อืม
เจาะน้ำ
ครับ
แล้วเอาจบดิ่งตึกจะนับ
อืม
เออ
อยากให้เจาะน้ำเจาะหยังอยากได้
เอาเล่นน้ำเก่ง
ครับ
สามตัวตรงๆ เด้อปูเด้อเออ
เด้อนี่มาคู่
เออสวัสดียาย
เอามอน
จารุเนียเนี่ย
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับยายครับสวัสดีครับ
ฉันด้วยเหรอ
ผม
จาลึงดัว
ฮะ
จารุเนียเอ้ย
สักหนึ่งน้อง
โดง
อ๋อ
เออ
โด่งโด่ง
โดงเออนี่น้ำมะพร้าวน้ำทิพย์ก็มีครับนี่กล้วยก็มีข้าวก็
โดง
งวดที่แล้วแอดได้ใบโพไป
มี
มันเอ
เก้าใบ
เก้าใบ
้ยนี่สุดเจ้ากินกินนาเต้มันได้ห้อยทำเรา
ขอบคุณค่ะแอดขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกๆคนเลยครับ วันนี้ผมเดินทางมา
เงินความสำเร็จนะครับ
ครับ
ไปสอบไปอะไรก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
ไม่จำเป็นที่ว่าจะมาเล่นอ่าในส่วนของตัวเลขนะ ขอพรผ่านทางแอดมินก็ได้ในนี้ว่าเออถ้ามีโอกาสลูกหลานอยากจะสร้าง
เออไปตุ๊บตุ๊บเอออ่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้แซงเลยโอ้
ปลาดุกสงสัยจะได้หอย
จ้างทุกบ่เหลาจ้างทุกบ่
เอาเชือกเอาเชือกให้หน่อย
เชือก
กระไซเอกระไซตัวใส่สีกระหอมตุ๊
แปลว่าอะไร
เชือก
เชือก ต้องเชือกเล็กนะมันถึงจะมัดได้
เออนั่นเออกระไซเนี่ยสีกระเซ้าเออเออไง
นี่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  นี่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 
ต้องฟังเป็นภาษา
ขอเชือกเล็กๆ
บางทีแอดอาจจะพูดภาษาถิ่นครับเป็น
ภาษาถิ่นเนาะ
อืม
ภาษากุยครับภาษาสวยครับ
ตัวนี้บ่เรา เออตัวนี้
ขอเชือกเล็กๆ
เออ
อ่ะตรงไหนเนาะนี่
สีแดงกันอ่ะเออ
เชือก
เออไกล
ผูกปลา
อืม
แอดจะแขวนปลาไว้ครับตอนนี้ เดี๋ยวรอดูปูจะทำยังไง จะให้ยังไง เออตัดเอาเลย
อ่ะเอามา
ฮะ
ฮะสิผูกใส่เสาไว้
เออตัวอูซ่าฮะ
มันคือตากแดด
นี่นี่จังจังตึกตึกนี้
จ้องขึ้นไปก็เลยผูกให้แน่
อ่ะ นี่นี่ผูกใส่ตะปูน่ะ
ผูกใส่คือเลยวะอันนี้บ้านเหรอ
กันกุ้งไก่
ให้มัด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 
อืม
โอ้มัดมัดเลย เออ
มัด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 
โอ้มัด
อืม
เอาปลามัด
อืมมัดมัด
เนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นป่ะ
เป็นปริศนาไหมครับท่านผู้ชม
ลักษณะครับ เออ ป้ากับแก
ให้มัดไว้ให้เอาปลามัดใส่เสาไว้
สองสี่แต่
เอ่อปลามัดใส่เสา
ผมอาจ
อืม
ผมอาจจะดู
ปู่เข้าล่างแล้ว
คิดว่าเป็นแปดสี่นะครับแปดสี่
ปลามัดใส่เสา
เออเออ
จะเป็นปริศนาไหมท่านผู้ชม
เออผูกปลาใส่เสาครับ
ใครได้เลขอะไรบอกด้วยนะครับ
ปลาใส่เสา
นี่คือเอกลักษณ์ของหลวงปู่สวงครับ
แล้ววันนี้จะให้ปู่เขียนใส่ใบพลูให้
อืม
ใบโพธิ์
อืมใบพลูใบชะพลู
เสาเสา
นันทพัฒน์นัน
ปลาก็แปดนะ
ทพัฒน์
ลูกหลานทำถูกเนาะ
เสาก็หนึ่ง แม่
เอาน้ำข้าวน้ำให้กิน
ทำถูกเนาะปู
อ่าน่าดู
ป้าก็
ดู
ไป
แปด
แต่เฮาดูแต่เฮาดูแต่เฮา
เรา เรา
ดูแต่เฮาจะหอบ้านดูแต่เฮาดู
เออ
หอบ้าน
นะ
อืม
หืมอืมอืมอืม
พระพระเออ
พระพระ
อืม
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยพระ
โอ้พระ
ดูพระ
อืมอ่าตอนนี้ดูพระนะครับ
ดูพระ ดูพระ
ปลุกเสกให้
อืม
ที่เสกให้
มันจะไม่ได้ตัวอยู่ในมา
อืมปากกาปากกามากับกระดาษ เขียนใส่เสาแท้ๆแล้ววะ
จะเจอ จะเจอไป
เจิม
เต็งเต็งขาดไปได้ย่าย
ไอ้กูมา
เริ่มผาย
ถูกละตัวสีแดง
เป็นแบบไปเด้อกู
เจิมเจิมพระ
อืมเจิมแล้ว
ศูนย์ดูมือด้วย
อืมอืม
เออค่อย
ตกไปแล้ว
ยายมาฟังนะยาย
บ่น่าเขียนเอาบ่น่าเขียน ดูปริศนาธรรมนะครับสีปริศนาธรรม ดูดีๆ ดูดีๆ
ติดตามครับหลวงปู่สรวงเด็ก
นี่
จะเป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชมรอดู
อืม
มีตัวเลข
เขียนออกมา
ก้มไป
ใส่เอาใส่ข้ออืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเอาเอง
เสาเสาเสา
แต่ว่า
ไปเอา
ขอสามตัวค่ะแถวตัว
ปลามัดใส่
ห้านิ้วตบเสา
แกก็เขียนให้เรา
กอดเสา
โอ้ โอ้
อืมอืม
มันจะแปลว่าอย่างไงเน
เออ
อาจจะใส่ถอยออกมาอีกหน่อยนึงถอยมาอีกหน่อยนึง
าะ
ทำไม
เฮ็ดจะเฮ็ดอย่างเนาะปูนี่
อืม
ไป
ปลาแปดศูนย์
ล็อกไว้แปดหนึ่งว่าสั้นโอ้อะไรนะ ทางนู้นแปลให้หน่อย
ปลักปลัก
ปลั๊กไฟ
อืมคอคอ
ถอด
ถอด
เงิน
ถอดพระ
ถอดถอด
คอเงินคอเงิน
ถอดพระ อื้อหือ
พระพระพระ
โทษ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 
ปลักปลัก
เปลี้ยเปลี้ย
พระฮะ
ไม่ใช่ประเงิน
เงินเงินคอคอเงินคอเงิน
เงิน
มีเงินเงินเงิน
คอเงินอืม
ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์ตังค์อะไรก็ได้แบงค์อะไรก็ได้
สมปลักปลักสมปลักปลัก
ฮะ
จบจบเดี๋ยวเร็วเร็ว
อืม
บ่ได้เอามามีบ่ว่าที่มาให้เบิ่ง
อืมที่หนึ่ง
เออขอตังค์
อยู่ในรถ
ที่หนึ่งจอง
เออ
อืมจองจุก
คนอยู่ในรถ
โอเคใครอยากถือเลขเจ้าก็ต้อง
เอาอยู่ในกระเป๋าเศร้าหนึ่งก็เอา
ให้เด้เออ
เอาซอสเอาซอ
เอาปูครับผม
ยังก็ให้ไป เออเอากูจะล้วงให้เอา
เอาเอาเอา เฮ็ดจะได้เนาะสิ
เอา
นะ
อยู่รถ
ไปทำไมเจ้าก็บอก
บ่ได้เอามา
บ่
ฮะบ่
อะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอา
ดูจำนวนเงินด้วย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอก
ใจเย็นใจเย็น
เอกระใส่อันเนา
จะเชือกเชือกให้เพิ่น
เออกระใส่
เอาเชือกสิมัดใส่อะ
มัดเงินบ่
โอมบะ
ได้แล้วได้บัตรเลย
โอ้อยู่ตุกเนาะ
โอ้เหน็บใส่หันเลย
อืม
เออแปลว่าฟังบ่
อืมละอาบ่ละอา
ละออบ่ครับ
เออ
อ๋อ
ละอาละอา
ละออดอก
อืม
อืม
อืมเออ
ขึ้นมาจากไหนก่อน
Để rồi ẩu ờ lần ổ ẩu rồi nó lư vôข้างบนให้มันอยู่ข้างบน
หือ
อ๋อแปลว่า
ให้เงินอยู่ข้างบน
อีหยังให้มันอยู่
อืม
อะไรนะปลา
ข้างบน
ให้มันขึ้นไปทางนี่เอาไปเลิงเต้าบ่เหลาอืม
อืม
เออ
อืม มอยู่ข้างบน
ปริศนาธรรมอีกแล้วครับท่านผู้ชม
แปลแปลหน่อยดิ
เขาอยากให้อยู่ข้างบนมันสวยสะไอเสาสวย
หึ
สาวสวยอยากให้ดู
เสาสวยอยากให้มัดไว้
อืมเสา
ข้างบน
ข้างบน
เนี่ยให้อยู่ข้างบน
ให้ขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนเรื่อย
อ๋อ
ให้เสาขึ้นบ่หรือให้ ให้อะไรถามลองถามดู
อืมเอออ่านี่เออ
เสา
เออทำมันละอ่า
เสานี้ละออเสาสวย
เสาสวย
สวย
เสาสวย
สวย
เสานี้มีอะไรบ้าง มีปลา
เออ
มีปลา
ตัวหนึ่ง
มีเสา มีเอาปลามัดใส่เสา แล้วก็มีเงิน
หน้าปากกา
ขอปากกาหน่อย
เออขอ
นี่ไงปากกา
ดอกไม้ ดอกไม้
อ๋อดอกไม้
เอาดอกไม้ ปากกาแปลว่าดอกไม้
มีปลานะคะของหลวงปู่สวง
ก็เมน
ใส่แล้วก็ใส่
เออคอมเมนต์เนาะ
เอาเงินร้อยร้อยร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ยืม ยืมประมาณเห
เอาเอาเอา
เยอะประมาณ
รอ
รำรำแล้ว
รำอ่าห้าดอกไม้ห้าครับ
ร้อยสี่สิบ
ดอกไม้เอามาห้าอันโห
ดอกไม้ห้าดอก
ให้เก็บดอกไม้มาห้าดอก
เราจะมาดูว่า
เอาอย่างอย่างไหนเด้อครับดอกไม้ตีเอาเองเด้อผู้ใดที่มีความคุณถนอมแล้วมักงวดที่แล้ว
เอาปริศนาแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
ก็คอมเมนต์มาอยู่
ไม่แกก็เขียนให้อยู่
อ่ะดอกไม้มาห้าดอกครับ
ดอกไม้มาห้าดอก
บางคนไม่ทำเหมือน
มัดใส่
มัดใส่ในนี้ครับ มัดใส่เสาครับ
มันจะเหน็บเลย
เงินเท่าไหร่เงิน สิบร้อยสี่
อืม
ร้อยสี่
สาธุ
อืม สาธุ
ดอกไม้ห้าดอก
ดอกไม้มาห้าดอกครับ
สาธุ เหน็บ
ห้าดอก
ปลาหนึ่งตัว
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 เงิน
เลขอยู่บนใช่ไหมครับ
ร้อยสี่สิบ
ตั้ง
อ่า
ยังไงล่ะฮะนี่เฮา
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
ตั้งสมาธิดีๆเด้อพี่น้อง
อืมอ่า
เดี๋ยวตอนท้ายๆ
อืมอ่าเฮ
คงจะได้ตัวเด็ดๆเนาะ
้ยอืม
อืมเดี๋ยวให้ปู่เขียนให้เลย
อืมอ่า
ละออละออเฮ้ย
ละออ
อืม
อืม
อยู่ข้างบน
ละออ
เออ
อะไรอยู่ข้างบน
นั่นแหละ
อืม
อืม
เออ
อืม
อืม
อืมเสาสวย
เดี๋ยวปู่จะเขียนตัวเลขให้เนาะตรงนี้
เสาสวยๆ
ครับ
เสาเอาหอดเขียนตัวเลขแล้วยางหนี
เพชรลงมานั่งข้างล่าง
นะ
อ่ะเดี๋ยวปู่จะจบ
นั่งพักก่อน
เป็นผู้ญาผู้ยิ่ง
สติพวกเราอ่ะเอ้ยถึงแล้ว
เป็นจะได้ปูโพดลูกโพดหลานนี่นะงวดนี่ปีใหม่แล้ว
นะ
เพิ่นเลี้ยวบางนานรับตาเลยเพิ่นบอกบอกตัวเลข
อืม
ผมบ่ให้เว้าเรื่องตัวเลข
บ่ได้เว้าโพไอ้แล้วโพดโอ้บ่ได้ขอเลขเราได้หรอ
ให้โพด เขียนปริศนาใส่กระดาษให้แหน่ครู
ตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากล้วยมาแล้ว
ตัว
นี่กล้วยนี่แหละ
บอกไม่มี
เดี๋ยวนี้แหละ
ปริศนากล้วยนี่แหละอะดูดีๆครับ
เอ้ย อืมเนาะ
เออ
เออ
ตัวเอา
เออ
เออ
เอาสองคนเอาไปคนละ
เอา
เอานับเอา
คน
เอา
ของเด็ดเลยบัดเทื่อนี้นับมา
จับลูกให้กินไปก่อน
เออเดี๋ยวนับดูนับ
นับมาให้แหน่เพชร
สองอันนี้สองตัวนะ
ดูก่อน
เออ
สองอันนี้กี่ลูกสองสี่หกเจ็ด
เป็นหยัง
เจ็ด
เจ็ดลูก
อันนี้เก้า
อันนั้นเก้า
เจ็ดกับเก้า
เก้าเจ็ดกับเก้าเออ
นะ
กล้วย กล้วยกับเก้าบ่
อืม
เจ็ดกับเก้าเจ็ดกับเก้า
อันนั้นเจ็ด
อ๋อ
ครับ อันนั้นเก้า
อันนี้เจ็ดอันนี้เก้าครับ
ท่านให้กินบ่
กล้วยกล้วย
เจ็ด
ยายให้แกให้กินบ่
มาเจ็ดกับเก้าครับผม
เก้าครับ ซื้อไว้ก่อนอ่า
ดูเอาดีๆนะครับ
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นปูให้
โอ้เพิ่นจะให้หลานเพิ่นหลานน้อย
ให้หลานอืมให้เข้าหลานเพิ่น
อันนั้นเท่าไหร่เจ็ด
เจ็ด
ของเจ็ดไทยเจ็ด
เจ็ดเอามาวางรวมกัน
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
กล้วย
กล้วยหวีหนึ่ง
แทะแทะไป
อันหนึ่ง
หัก
เหมือนเดิมแหละเออ
เจ็ด อะ
หักเป็นสอง
สัญญาณเน็ตไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม
เจ็ดกับเก้า
หมุนแล้วครับหมุนแล้ว
กล้วยเป็นกล้วยกล้วยมาเจ็ดกับเก้ากล้วยกล้วยแบ่งกันเจ็ดกับเก้าอะอืมเจ็ด
เก็บ
กล้วย
เจ็ดกับเก้า
หวีหนึ่งหักเป็นสองซีกนะคะสองซีกเป็นเจ็ดเจ็ดลูกอันหนึ่ง
ขอไปสัญญาณเน็ตนะครับท่านผู้ชม
แค่นั้นแหละไม่ต้องไป
เก้าลูกอันหนึ่งนะคะเนาะ
ตัวตัวตัวของปูด้วยสวยลูกหลาน
เจ็ดกับเก้าอะ
ลูกหลานที่ที่ผิดศีลเด้อ
เจ็ดเก้าหรือเปล่าเนาะ FC
นะเด้อครับ
เจ็บเก้าหรือเปล่าเนาะกล้วยเนี่ย
มีท่าน บอกว่า
เจ็ดลูกหรือเก้าลูก
หนึ่งแปดเก้าล่างสองศูนย์จะเอาตัวไหนนะเปิดเปิดประกาศให้ปู่นะ
เปิดปากกา
เดี๋ยวปู่เราเอง
เจ็ดกับเก่าอะ
สิไปแล้วได้นะสิไปแล้ว
เดี๋ยวปู่เราเอง
อืม
ได้นะ
ยัง
สิไปได้นอนอยู่นั่น
ยังปู่ตัวน้ำลายอยู่
โอ้บนกระชน
อ่าเอาไป
โปรดภายลูกหลานเนี่ยปู่
ทำไว้ต่อหน้าเพิ่นเบิ่งเป็นจั่งใดกล้วยนี่ดึงอีกบ่เนาะ
เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าอะ
ก็ไม่โตก็ไม่จนโต
ไปแล้วนี่
ไปแล้ว
ไปเลย
เจ็ดกับเก้าแล้วบัดทีนี้เอา
เจ็ดเก้า
กล้วยนี่
ไปแล้วเด้อ
กล้วยนี่นะ
ไปแล้ว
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 ถ้าปู่นอนอย่าง
ให้ดูเอา
เจ็ด
เดี๋ยว
นี้คือปู่
กับเก้า
ปู่จะเขียนให้
จะไป
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วเอา
แล้วอ่าเอาเร็ว
จะเขียนให้ละเปิดเปิดเปิดปากกา
เปิด
เปิด
ให้ปู่
เปิด
ปากกาให้ปู่นะ
ถ้าปู่จะนอนอย่างนี้ปู่จะไปเด้อ
ก่อนสิไป
ก่อนสิไปเอาถิงถ่าย
ปู่จะเขียนให้
ดูดูเอาดูดูดูดีๆ
ให้แหน่ปู่ แปด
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 หก
ศูนย์
ศูนย์
อือ
สาธุ
ตัวใหญ่
อะ
สาธุ
เอาหมุนดีๆเอากล้วยมาไว้ข้างหน้าเนี่ย
ครับผมสาธุครับ เดี๋ยวให้เบิ้งครับ เดี๋ยวให้เบิ้ง
อะ
นะครับ
ปูสิไปแล้วครับ ผมเขียนแล้วครับผม
สาธุเด้อปูคนไปแล้วพักผ่อนแล้วครับ
FC เขียนแล้วครับ
มันเมื่อยเนาะ
หกแปดแปดหกศูนย์
ปู่เขียนให้ด้วยค่ะ
ใครดูทันบอกกันด้วยเด้อ
ตัวไหนเนาะยาย
จะตีเป็นเลขอะไรล่ะครับท่านผู้ชม
เดียงแต่บุญโอ้
เออ
นี่ค่ะ
เนาะ
แปดหกศูนย์
มาให้ก็งงขึ้นเนาะเนาะเออตายเออ
อืมก็ นั้นมาให้กู
กล้วยก็กล้วยมาเจ็ดกับเก้า
บอกลูกหลานหน่อยลูกหลานมีแต่คนโง่ๆครับปู่
อะไรบ่
ไปแล้วแกไปแล้ว
กล้วยเป็นเจ็ดกับเก้า
ไปแล้ว
แกให้แค่นั้นก็พอแล้ว
แล้วก็
อย่าอย่ากวนแกเดี๋ยว
ปู่
อืมอย่ากวนอย่ากวน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปูไปก่อน
แกยังไม่หลับแกยังไม่หลับ
แกยังไม่หลับ
ให้พักผ่อนแล้ว
เจ้าก็
อืม ปู่เขียนใส่สวยๆหน่อยบอกปู่บอกลูกหลานเลยปู่
ล่างเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม
ฟังเมื่อยครับ
อืม
นี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับผม
เมื่อยเมื่อยตัวไหนก็เดียวนะครับ
ผมบอกเลยครับ ชัดเจนแล้วครับ
ที่แรกแกเขียนกันแปดก่อนก็เลยหก
หลับแล้วครับท่านผู้ชม
ศูนย์แปดหกศูนย์หรือแปดหนึ่งศูนย์
มา บุญเสีย
ปูหลับแล้ว
บุญเสียนะว่าเลยกันไอ้ว่านะนะ
ว่าลูกหลานเข้าใจแล้วปู่ก็หลับแล้ว
หึว่าจังใดขว
นี่เขาเขียน
หึ
เวลาเนาะถ่ายสอนตีตอนหน้าไอ้นั่นมันลบ
แปลเอาด้วยค่ะแปลเอา
ยายว่าไงยาย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่
ก็ถือว่าชัดกว่าเที่ยวที่แล้วนะเนาะ
โอ้ ชัดเจนครับพี่
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ปูก่อนเดี๋ยวปูมองแล้ว
ให้ปู่ดูก่อน
เดี๋ยวปูยังไม่ไป
ปู่ออกก่อน
ไปแล้วชัแล้ว
ปู
กล้วยตัวนั้นเก้าครับเก้าหวี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปู่ก่อนใจเย็น
เอาหน่วย
ยังไงเก้าหวี
เกาหวีได้เกาหน่วย
กอดเหล็กเก่าไว้เลย โอ้เก้าหน่วย กอดเก้าไว้อืม
ไปแล้วครับปูออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอื้อ
ออกไปแล้วออกแล้ว เออ
อื้อ
วางเลยไปเอาไปทิม
ๆโตเอาไป
เออวันนี้
เอาไปกล้วยตัวนี้เอาไปกล้วยเอาไปเลยตัวนี้เก้า
อืม
ไปไปยาม
ใส่กระเป๋าไปเลยอ่ะ
ใส่กระเป๋าอืม
ด้วย
อืมอืมสาธุ สาธุ
อ่ะ
ยัง
หึยัง
ใจเย็นๆ
มาท่านไหนฮะ
ก่อนยังนะนี่มาได้
เก้า เอาไว้หน่อย
อ่ะ ไปแล้วละ
ไปแล้วล่ะ
เอ้ยปูเอ้ยเอา
ปูพานล่าง
แปดหกศูนย์
หืม
มันมีเลขเขียนตรงนี้
ไปดูปู่เปลี่ยน
ดูที่กระดาษเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่กระดาษให้ ให้ปู่ออกก่อนนะครับ ผมมั่นใจยังว่าเก้าอยู่เก้าอะไร กล้วยเก้าเก้าเจ็ด
ไปแล้วอุ้ยตรงนี้
แล้วก็หนึ่งแล้วก็
ตัวเลขอยู่ตรงเสา
ไปแล้วครับ
นะอ่านิมนต์ละปู่นิมนต์กลับแล้ว
ยังไม่กลับอีก
แล้วแกเหนื่อย
ยันดง
แค่นี้
นี่ลงแต่ละที่เหนื่อย
อืม
คุณแม่เหนื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยถามคุณแม่
ไปแล้ว
แต่ตอนนี้เรามาดูปริศนาที่คุณแม่ปู่ให้เนี่ยถ้าเป็นผมผมมองใกล้ๆเลยคือหกกับแปด
หกกับแปด
มีศูนย์ตรงกลาง
แต่ไอตัว
หกกับแปด
ตัวตรงกลางนี่คือเป็นเลขอะไรอ่ะ
ก็ดูเอาตีเอาเนาะ
อืม
เราไม่พูดถึงเรื่องตัวเลขปริศนาธรรม
ใช่
บุญใครถึงบารมีใครถึงก็
เออ
ดูได้
ที่แรกจะเขียน
เอา
รู้เห็น
แปดก่อนแปดก่อนแล้วก็หก
ตามนี้นะครับท่านผู้ชมตามนี้เลยนะ
อืมอืม
แปดหกศูนย์
กับศูนย์แปดหกศูนย์
อันนี้ปู่เขียนให้นะครับ
เก้า
ปู่เขียนให้
ลูกกล้วยเก้าลูก
อืม
อ่า
ก็เจ็ดลูก
ท่านผู้ชมลองแคปหน้าจอแล้วก็
อืม
กล้วยเก้าลูกก็เจ็ดลูก
ไป พิจารณาดูนะครับ
กล้วยหวีหนึ่งแปดสอง
งวดที่แล้วเขียนใส่ย่ามของ
ที่หนึ่งเก้า
Khon Surin นี่ศูนย์สี่กับศูนย์เก้า
อืม
แต่ว่าเลขออกแล้วนะเราจึงรู้ แต่ว่าแต่
อืม เราไปจะไปตีศูนย์สี่กันมากกว่า
ใช่
เก็บขาเลยอืม
อืม อืมอืม
เออ
เขียน
อืมอืมอืม
ปู่เขียนให้แล้ว
เขียนใส่หน้าผากให้เพชรมาก
โอ้เพชรมาหันหน้าเพชร
โอ้ยยังนั่นน่ะ
อ๋อเขาเจิมให้เ
ห้า
เขาเจิมให้
ออ
โอ้เดี๋ยวนี้โชคแล้วนะ
เพชรหันมาตรงๆดิ
อืม
เป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อะ
ดูดูดูนิ่งนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวก็หูแล้วว่าเลย
เดี๋ยวก็หู้ตัวนี้แหละตัวที่เด็ดละนี่เอาเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน เอาเพชร
อะไรเนี่ย
อีหยังนี่
นี่นี่นี่โอ้นู่นนู่นนู่น
เออเป็นเลข
หึ
ไปเอาไป
อะไรอะ
เป็นเลขอะไรอะ
ไปไปเอา
ฮะเพชรหันมา
เออไปไปเอาไป
โอ้
อืม
เว้ยเจ้าเออ
หึ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้หันมานี่เบิ่งอีหล่ะ
ตีเอาตีเอาค่ะ
ตีเอา
เออเตียว เอาใหม่มากกูสิ
หันมา
อ่ามาพี่อ่าพี่อ่าพี่
เตียว
เธอถ่ายจะสิ่งง่งหมดเนาะ
อ่าพี่
เป็นเลขหา
พี่มาพี่มาพี่มันแสงย้อนแสงโอ้ยหา
เป็นเลขห้า
เป็นเลขอะไร
ชัดแห้ง
หาชัดหาซื่อๆนี่แหละ
เลขหาชัดแห้ง
ห้าอย่างวะ
ก็สลับกล้องสิครับเซลฟี่ดูสิครับ
ห้าหกไหม ห้าหกไหม
หึ
ไม่รู้อะ
หันหน้ามาทางนี้หันหน้า
น่าน่าทางนี้มึงมีโชคแล้ว
เอากล้องค่อยจับให้หน่อยสิ
อ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ ให้ดูว่าหน้าตัวเอง
เป็นอะไร Khon Surin
เป็นห้าครับ
เป็นเลขอะไรอะ
ยูยู
เออเออ
ยูโอ้
ครับยังไงตัวนี้
เป็นเลขอะไร
ไม่เก็บขา
อืม
เหนื่อยเนาะ
แต
เหนื่อย่เก็บขา
ในในเสานี่ แต่ในเสานี่ครับท่านผู้ชม มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง
ปลาเป็นแปดเออ
ปลานี่
ปริศนา
ถ้าตีตามแอดตีเนาะ
ปลาตายแล้วก็แปด
ก็จะเป็นแปด
ไม่ชัดใช่ไหมครับ
ปลาก็แปดเสาก็หนึ่งหรือบางคนก็บอกว่าเสาเก้า
เสาสี่
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแต่มันมีประเด็นว่ามันมีเงิน
ร้อยสี่สิบ
ที่ปู่เอามาให้นี่เออที่ปู่อ๋อนี่มันมันมันอยู่ตรงนี้ ดอกไม้ห้าดอก ดอกไม้ห้าดอก
แปดห้า
แต่ว่าเงินนี่เอาออกได้ไหม
เอาไว้นั่นแหละ
หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเงินนี่หนึ่งร้อยสี่สิบอืม
อืม ผูกไว้นี่ได้
เงินนี่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทในที่ที่ปู่มัดไว้นี่เด้อนะครับ
เงินหมายถึงปลาหมายถึงดอกไม้ห้าปลาแปด
อ่า
เงินก็เป็นใบ
ใช่ร้อยสี่สิบ
ก็เป็นสี่
อืม
นี่ครับปริศนาธรรม
ให้หน่อยจังยศมาเข้ามาดู
นี่ครับ ปริศนาอ้าวใครว่าเลขอะไร
ไอ้หกแปดเนี่ยชัดเจน แต่ว่ามันมี
อืม
ศูนย์ตกหลัก
มีปลามีดอกไม้
เอ่อศูนย์ตรงกลางเลขแปดนี่แหละ
มีเงิน
หกแปดศูนย์บ่
อืม
แล้วก็ตัวนี้ครับ
หรือแปดหกศูนย์
นี่แกเขียนแปดก่อนแล้ว
เลขศูนย์หรือเลขอะไร
เขียนเลขแปดก่อน
แล้วก็หก
แล้วมาเลขหก
เลยจังยศอ่า
เหตุการณ์ที่เห็นคือช่างยุทธเห็น
คนที่ปั้นหลวง
ช่างยุทธ
แบบไหนน่ะ
ปู่สวง
เออ เดี๋ยวให้ช่างยุทธแปลให้
คนที่ปั้นหลวงปู่สวง
สามตัว
สามตัวเลยบอก
โอ้สามตัวเลย
แล้วตัวเลย
ให้สามตัวเลยนี่แหละผมผมว่าสามตัวเลยอืมอะ
ตัวอะไรช่างยศ
ดูเบิ่งผมว่ามัน นี่เขียนตัวนี้ก่อนครับ ตัวเลข
เขียนตัวใหญ่ก่อนเลขแปดก่อน
ตัวแปดก่อน แปดแล้วมาเลขตรงตรงหกแล้วก็มาตรงศูนย์ตรงกลาง
แปดหกเก้าหรือเปล่า
แปดหกเก้า
นี่ไงเหมือนกันเลยคุณสายบุญบอกว่าเก้าแปดหนึ่ง
แปดหกเก้า
ถ้าดูอย่างนี้อันเลขหนึ่งนี่ก็จะเป็นเลขไทย
ครับ
แต่ถ้าเป็นดูให้เป็นอาราบิกก็จะเป็นเลขเก้า
อืมอืมแปดหกเก้าผมก็ว่าเหมือนกันแหละ
แปดหนึ่งแปดเก้า
แปด
ถ้าเลข ถ้าเลขออกแล้วเดี๋ยวเราจะร้องอ๋อทันทีนะ
หกเก้า
ถ้าดูในในผมอีกที่หนึ่งคือจะเป็นห้าหนึ่งนะตัวนี้
ตัวข้างในจะเป็น
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ แต่ว่า
ห้าหนึ่งมันออกไปแล้วในช่าง
ไม่รู้แหละ
ไม่รู้
มันจะออกหนึ่งห้าหรือเปล่าไม่รู้
แปดหกเก้าแปด
ครับ
หกศูนย์บางคนก็ว่าแปดหกศูนย์บางคนก็ว่าแปดหกเก้า
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอ่อเห็นเห็นขนาดนี้แหละแอดก็เห็นประมาณนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นเลขอะไร
ผมเห็นเป็นอะไรครับ
หกกับเก้าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกันได้
อ่า
อืม
เออ
แล้วเอ่อช่างยุทธนี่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 ปู่เอาอันนี้มาผูกไว้ในเสานี่
ถูกในเสานี่เออ
เออมาดูที่เสาให้หน่อยดิ
ปลา
ปลาปลา
เงินกับดอกไม้
แปลว่าไง
ผูกเสา
ดูสิ
อืม
จะแก้ออกบนนอ
เออแล้วไง
แปล ปลาเป็นแปดไหมเนาะ
นะ
ต้องให้ยายนะ
ยายก็นั่งดูจิ๊บจิ๊บเป๊ะอะไร
อืมปลาผูกในเสา
อ๋อมีปลาด้วย
มีปลา มีดอกไม้ ดอกไม้ห้าดอก ปลาหนึ่งตัว
ปลากับห้า
ปลาก็ห้า
อ่า
เฮ้ย
ปลากับห้า
ปลาก็ห้า
ดูนี่ไงเลขนี่ไง
ปลากับห้า
ดอกไม้ก็ห้า
ฮะทำไมเลขมันขึ้น
เสาก็หนึ่ง
เสาก็หนึ่ง
เสาหนึ่ง
ปลาก็ห้าเสาก็หนึ่ง
อ่า เชือกมัดในจองคือเจ็ด
จองที่เจ็ด
เจ็ด
เออ
เออเอา
เจ็ด
เฮ้ย
เออ
นี่นี่มันมันมีเงินอยู่ร้อยสี่สิบบาทนี่
เอา
โอ้เป็นด้วยนะ
น่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนี่
มัดไว้แล้วได้เงินแน่นอน
อืม
หลวงปู่เป็นลมหรือเปล่า
เดี๋ยวว่า
นะ
กอดอย่างนี้
กอดเลย
เอา
กอดเสาอย่างแน่นเลย
ล็อกเสาเลยนะ
แล้วปลา
ពេល ពេលដករយได้មក
แล้วปลา
ดอกไม้นี่คือตัดประเด็นออกไปเลยเนาะ
มีกัว
เงินเงินคือตัดออกเลย
เงินกับดอกไม้
เงินเหรอ
มีปลากับเสาแค่นั้นแหละเนาะ
มีปลากับเสาพอ
เงินเงินกับดอกไม้ตัดออกเลย
เออ เอาเชือกกับปลากับดอกไม้เอา
แต่ประเด็นมันท่านผู้ชมประเด็นมันมันมีตัวเลขอยู่บนเสา
อ่า
เชือกคือ
หนึ่งห้าเจ็ดเอา
หนึ่งห้าเจ็ด
ฮะ หนึ่งห้าเจ็ด
ช่างยุทธบอกหนึ่ง
อ่านี่อันนี้ก็
อืม
ห้าเจ็ด
แปลเอานะ
ห้าเจ็ด
ช่างยุทธ ช่างยุทธให้หนึ่งห้าเจ็ด
ที่ที่ปั้นหลวงปู่สวงองค์นี้
ไม่ถูก
ไอ้นี้เป็นเลขสอง
อืม
ไอ้นี้เป็นเลขเก้าไ
หนึ่ง
เพราะว่าเสาเสาเสาก็คือหนึ่งแล้วโดยรวมเนาะ
อ้นี้เป็นเลขเก้า ไอ้นี้เป็นสี่
ครับ
ครับ
สอง
อ่า เสาคือหนึ่ง
อืม
ไอ้นี้เป็นสี่สอง
อืม
สองเก้าเก้ากับสี่สอง
แล้วมีเลขบนต้นเสาไหม
อืมมี
มวยเสาเก้า
หืม
สองเก้าเก้ากับสี่สอง
มีเก้าเก้านะเลขอะเลขต้นเสามี
ด้วยอีปลอ
หนึ่งห้าเจ็ด
เก้าเก้า
เอ้าในเลขมีมีมีเลขด้วยตัว
ติดตัวสีแดงเลยนะ
เอาตีเอาเด้อหลายอย่างเด้อบาด
อีปลออีปลอ
ตีอะไรอย่าง
ตีออกเนี่ยในในเสาจะแม่น เพราะว่าปัญหาจะแม่นกว่าเขียน
เขียนเออปัญหาเอออ่ะ
ครับ นี่คือปัญหาให้แก้เอา
ช่างว่าตัวไหนนะ
เสา
นี่นี่เสาในเสาช่างตีเป็นอะไรครับ
เป็นหนึ่งอะไรนะช่าง
เสาเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเก้าก็ได้แต่แต่เขาว่าเสาคือเก้า
ครับ ครับ
ครับ
เก้าอะไรครับ
อ่าดอกไม้คือปากกาคือห้า
ห้า
ปลาคือห้า
ห้า
ครับ
จองดี
ปลาไม่แปลกอ่ะ
จองคือเจ็ด
เจ็ด
ปลาหน่านี่ก็เป็ดนะ
ห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้า
ปลาห้า
ปลาเขาตีห้า
ปลาห้าคือเสียงเสียงมันจะออกเป็นห้าข้างหลัง
ปลาห้า อ๋อเขาเขมิ้น
อืม
ไม่ใช่แปดนะ
เขาตีแบบนี้เนาะ
ปลาเขมร
ครับ
ก็ก็แล้วแต่เนาะบางบางท่านก็ตี
เขมิ้นที่ตีปลาเป็นหา
ครับ
ปลาเป็นเป็นแปด
ครับ ถ้างูจะเป็นแปด
ถ้างูเป็นแปด
งูเป็นแปดปลาเป็นห้า
อ่า
เก้าเก้าเบิร์
ปลา
ถ้าเป็น
ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมในต้นเสานี่
อ่าตีเอาเด้อ
ตกลงอ่ะให้เขียนให้หน่อยอ่ะช่าง
เอาเดี๋ยวจะ
ยุทธ
มันมี
เอาเลขกับช่างยุทธนี่
สองเก้า
เออช่าง
แหละเพราะว่า
เก้า
ยุทธเขียนเลย
ช่างยุทธนี่
กับ
เขียนในเล่มเออเขียนในนั้นเอออ่ะ
เป็นคน แม่น แม่น
นะครับท่านผู้ชม
ตกลงช่างยุทธเขียนตัวไหน
แม่นแม่น
สองเก้าเก้า
เขียนเลย
ผิดถูกไม่ว่ากัน
กับสี่สอง
ผิดถูกไม่ว่ากันครับ
ผมเชื่อช่างยุทธอยู่แล้ว เพราะว่าผมมานี่ผมเชื่อช่าง
ให้ช่างยุทธฟันธง
เพราะว่าเรามาในงวดที่สามนะครับท่านผู้ชม
ยุทธเลย อ่ะ
เอ่อผมมานี่เป็นงวดที่สาม
ได้ยับยับดิ
เยี่ยมเยี่ยม
หลวงปู่แล้วเนาะ
เอ่องวดแรกนี่ก็เป็นปริศนา
ครับอ่ะปูปูด้วย เอา
นี่ครับ ให้ช่างยุทธเขียนให้เลย
ให้ช่างยุทธเป็นคนตีปริศนาให้
เอออ่ะ
ก็ปริศนานะครับ มางวดนี้ก็ปริศนาแต่ว่าตัวเลขชัด
หนึ่งห้าเจ็ด
เออ
กว่างวดที่ผ่านมา
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
นะครับ
แล้วก็
ครับ อืมอ่ะเลขสุเก้า
เก้า
ห้า
ห้า
เก้าห้า
เจ็ด
เก้า
เจ็ด
อ่า
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด
อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ
แล้ว
ตี
อ่ะเพราะว่าช่างยุทธ
ก็เลข
คำของปู่สวงได้เนาะ
เลขนี่เนาะ
เอออ่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าแอด
อ่าอันนี้ก็ตีเป็นแปดหนึ่งก็ได้แปดเก้าก็ได้
ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ
แปด
เออ
เอ่อ
ที่ที่ปู่เขียนให้
อย่างรู้ได้นะ
นะเลขเขียนในกระดาษ
ว่าท่านจะสื่อยังไง
แปดหนึ่ง
แปด หนึ่งแปด
แปดเก้า
เก้าอ่ะตัวนี้ให้สองตัว
เก้ากับหกก็สามารถตีตีกลับได้
เก้าเก้าเก้า
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าแปดหกเนาะ
ครับ
อ่ะตามนี้แหละเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
นี่แหละเพราะว่าช่างยุทธเป็นคนตีแม่น
เอาเอา
เออ
อืมเหรอ
ครับ
ไม่แม่นดอก
ก็เลย
อ๋อเรียกบอกตัวเลยนะ
เรียกว่าด้วยอะไร
พระเอกขี่ม้าขาว
อ่าเอา
เออคิด
มาช่วยครับงวดนี้
สรุปสรุปตัวเลขเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ อืม นี่นะครับ
อ่านอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมที่จะไปแปลเอาเนาะ
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด
ครับ
คุณพินิจ
แปดหนึ่งกับแปดเก้า
นะครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
อืม อ่ะนี่นะครับ คุณผู้ชมแปลให้แล้ว
อ่ะ
แปลให้แล้ว
แปลให้แล้วเด้
บาง FC บางคนบอกว่าแปลบ่ออก
อ
แปลบ่ออกเพิ่นว่ากันเลยให้แปลช่างยุทธเป็นคนแปลให้เลย
เออแปลไม่ออกก็เลยให้ช่างยุทธเออ
ตัวเลขในเสานะครับสองเก้าเก้ากับสี่สอง
ถือมาไว้ทั้งพี่นะถือว่าไกลโพด
เนาะ นะครับสำส่วนของการไลฟ์สดนะครับ
อืมอ่ะ
วันนี้นะครับแอดก็
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ